เข้ามาเติมกันให้ใหม่อีกแล้วนะครับกับ Honda Jazz 1.5 V Plus คันนี้เป็นรถปี 2018 ครับ ราคา 429,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ รายละเอียดตัวรถคันนี้ครับ ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้นะครับ ตัวสเกิร์ตมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดเก็บสีให้นะครับ ติดเปลี่ยนล้อแม็กมาให้เรียบร้อยครับคันนี้จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยล้อแม็ก19555 R15 ครับตัวนี้ได้เป็นล้อขนาด 15 นิ้วครับสเกิร์ตด้านข้างรอบคันมีมาให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้หูกระจกสีเดียวกับตัวรถครับคันนี้ใครกำลังมองหา Honda Jazz สวยๆไว้ใช้งานสักคันดูคันนี้ให้จบเลยนะครับผม ดูกันที่ดีไซน์ด้านท้ายครับติดตั้งสปอยเลอร์หลังมาให้เซ็นเซอร์หลัง 2 จุดมีมาแล้วนะครับกล้องมองภาพด้านหลังติดตั้งจากโรงงานนะครับคันนี้ นี่เลยครับใครกำลังมองหา Honda Jazz สวยๆไว้ใช้งานสักคันครับอันนี้ราคา 429,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 8,000 บาทเท่านั้น สวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิเช่นเคยครับเซนนท์เพชรยนต์รถมือ 2 รถคัดสวยคุณภาพเกรด A ครับวันนี้เราอยู่กับ Honda Jazz 1.5 V Plus ปี 2018 ราคา 429,000 บาทครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นเองนะครับรายละเอียดของรถคันนี้ครับผม ไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ติดตั้งสเกิร์ตมาให้รอบคันครับคันนี้ ตัวกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมนะครับตัดกับสีดำตรงนี้นะครับ ฝากระโปรงสวยๆเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ตัวสเกิร์ตมีรอยนิดนึงครับตรงนี้เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับเก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับ คันนี้พิเศษครับเปลี่ยนล้อแม็กมาให้แล้วเป็นล้อขนาด 19555 R15 นะครับได้ล้อแม็กขนาด 15 นิ้วพร้อมยางตัวนี้ไปเลยนะครับจัดทรงมาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวกระจกครับกระจกพัดเดิมโรงงานนะครับ หูกระจกสีเดียวกับตัวรถมีร่องรอยนิดนึงเดี๋ยวเราจัดการเก็บรายละเอียดให้นะครับ คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กุญแจ keyless Smart Entry ครับคันนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ดูแผงประตูฝั่งผู้ขับฝั่ง ข้างผู้ขับกันเนาะแผงประตูสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยครับหัวน็อตเดิมโรงงาน mark เดิมอยู่ครบนะครับ นี่ mark เดิมทุกจุดครับรถเดิมๆเลยภายในต้องบอกว่าคันนี้ภายในสวยมากครับภายในสะอาดมาก เจ้าของเดิมดูแลรถภายในดีมากครับตัวเบาะไม่มีพับไม่มีย่นเลยนะครับเบาะหนังตึงๆแบบนี้เลยสวยๆกันแบบนี้นะครับใครกำลังมองหา Honda Jazz ไว้ใช้งานอยู่โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0839264629 ครับ มาต่อกันที่พวงมาลัยครับพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับหน้าจอ LED แบบทัชสกรีนนะครับ Air Auto แบบทัชสกรีนครับเกียร์ออโต้มีมาให้แล้วนะครับปุ่ม Push Start มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคันนี้เป็นตัว 1.5 V Plus นะครับปี 2018 ดูโครงสร้างตัวรถนิดนึงครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกอย่างสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ได้สวยจริงๆครับใครมองหา Honda Jazz ไปใช้งานอยู่บอกมาจัดคันนี้ได้เลยนะครับ นี่ตัวรถมีนิดๆหน่อยๆครับพวกสีพวกนี้เดี๋ยวเราจัดการเก็บให้นะครับ สเกิร์ตด้านล่างสวยๆแบบนี้ล้อแม็กไม่มีเบียดไม่มีดุ้งนะครับ ห้องผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างครับ ตัวนี้แผงประตูสวยๆกันแบบนี้ครับ ติดตั้ง scuff plate มาให้จาก น่าจะตั้งแต่ออกศูนย์มาเลยครับตัวนี้ ติด mark เดิมโรงงานทุกอย่างสวยๆครับ เบาะของ Honda Jazz สามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้โดยการพับขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเอาลงมาก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่า เป็นแบบนั่งได้สบายๆนะครับ โปร่ง ห้องผู้โดยสารโปร่ง legroom กว้าง headroom กว้างนะครับ นี่ อันนี้คือ Honda Jazz นะครับ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์คันหนึ่งเลยที่เป็น 5 ที่นั่งนะครับ เก็บของได้เยอะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันนิดนึงครับคันนี้ ไฟท้ายสวยๆเดิมๆจากโรงงานครับ ไม่มีแตกเลยนะครับ สวยๆเงาๆกันแบบนี้นะครับ ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีรอยแตกลายงา ติดตั้งสปอยเลอร์หลังมาให้เรียบร้อยครับ กล้องมองภาพด้านหลังมีมาแล้วนะครับ เซ็นเซอร์หลัง 2 จุดติดตั้งมาให้ครับ สเกิร์ตด้านหลังติดตั้งมาเรียบร้อยครับ ถือว่าจัดทรงมาได้สวยงามเลย ใครกำลังมองหา Honda Jazz ไว้ใช้งานสักคันนะครับ มาดูคันนี้ก่อนเลยนะครับ รีบเลยครับ เพราะคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยครับ รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมีการ cleaning เก็บรายละเอียดของตัวรถนิดนึงนะครับ ของเราขายรถพร้อมปรับสภาพครับ รับประกันโครงสร้าง 274 รายการนะครับ ใครกำลังมองหา Honda Jazz ไว้ใช้งานอยู่ รีบเลยครับผม รับประกันโครงสร้าง 274 รายการพร้อมใบเซอร์นะครับ จากสถาบันชั้นนำระดับประเทศเลยนะครับ ที่มาตรวจโครงสร้างตัวรถให้นะครับ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำไฟไหม้ชนหนัก น้ำท่วม หรือตัดต่อกอใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใครกำลังมองหา Honda Jazz โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0839264629 ครับ ไปดูต่อคันที่ห้องผู้โดยสารตอนหลังครับ ฝั่งผู้ขับกันบ้าง นี่เลยครับ แผงประตูสวยๆกันแบบนี้ครับ ติดตั้ง scuff plate มาให้นะครับ หัวน็อต mark เดิมโรงงานครับ ไม่มีถอดไม่มีขยับแน่นอนครับ เพราะเราขายรถสภาพสวยนะครับ คัดเกรด A มาให้เรียบร้อยนะครับ กุญแจ keyless smart entry ครับนี่ กระจก part เดิมโรงงานทั้งหมดครับ นี่แผงประตูฝั่งผู้ขับครับ ไม่มีลอกไม่มีถลอกนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับหัวน็อตเดิมโรงงานครับ ปุ่ม Eco Mode มีมาให้นะครับ ตัวเบาะปรับเป็นปรับ manual นะครับ ปีกเบาะตึงๆแบบนี้นะครับพวงมาลัยสวยๆแบบนี้ไม่มีลอกไม่มีถลอกเลยนะครับ มาดูกันที่ภายในครับ หัวเกียร์ไม่มีลอกไม่มีถลอกนะครับ หน้าจอ LED ครับ แบบทัชสกรีนนะครับ ปุ่ม Push Start มีมาให้ อยาก start รถนิดนึง โอเค เดี๋ยวดูกันที่ ห้องเครื่องด้านหน้านิดนึงนะครับผม ภายในสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับ นี่คอนโซลสวยๆภายในสวยๆเดี๋ยวดูกันที่ห้องเครื่องด้านหน้าครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ พวกรายละเอียดตัวรถต่างๆรายร่องรอยต่างๆเดี๋ยวเราจัดการดูแลคลีนนิ่งให้ทั้งหมดนะครับ นี่สภาพรถสวยๆกันแบบนี้นี่คือรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับบอกเลยว่าใครหาอยู่รีบได้เลยครับ นี่ครับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานครับมีมอกอยู่ครบครับบาร์โค้ดทุกอย่างอยู่ครบครับ หัวน็อตไม่มีขยับครับน็อตเดิมโรงงานทุกจุดครับนี่ น็อตนะ คานเดิมโรงงานนะครับ mark ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ นี่เลยครับห้องเครื่องสวยๆแบบนี้ห้องเครื่องแห้งๆนะครับไม่มี รอยเยิ้มรอยน้ำมันเลยนะครับห้องเครื่องแบบสวยเงาๆแบบนี้กันเลยนะครับ นี่ใครกำลังมองหา Honda Jazz ติดต่อผมมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0839264629 ครับย้ำอีกทีครับ 0839264629 ครับ นี่ ฝากไปด้วยครับกับคันนี้ Honda Jazz 1.5 V Plus ปี 2018 ครับผมราคา 439,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นเองใครกำลังมองหา Honda Jazz ไปใช้งานสักคันบอกเลยว่าคันนี้สวยโดนใจแน่นอนครับจัดทรงลงล้อแต่งแม็กมาให้เรียบร้อยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องลัทธิ Honda ไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมีรถยนต์ Honda สวยๆแบบนี้มารีวิวให้คุณได้ดูกันอีกเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ